การเชื่อมโยงที่ซับซ้อนระหว่างจิตใจและร่างกายเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนในกระบวนการอันหนึ่ง คือการจัดการกับความเครียดหรือว่า stress นะฮะเวลาเราเผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นภัยคุกคามเนี่ยแน่นอนเราเครียดอยู่แล้วใช่ไหมครับสมองของคุณเนี่ยจะประสานงานการตอบสนองแบบหลายขั้นตอนเลยนะครับคือสมองคุณเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อทุกอย่าง ตั้งแต่ความคิดไปจนถึงการนอน การจัดการอารมณ์ การแก้ปัญหาการเชื่อมโยงกับผู้อื่นนะครับแต่คุณต้องประเมินนิดหนึ่งว่ามันยังทำงานได้ดีแค่ไหน เช่น คุณสามารถโฟกัสหรือว่าจำสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นได้หรือไม่ คุณมีความแหลมคมทางจิตใจมั่นคงทางอารมณ์และมีพลังงานเกือบทุกวันหรือไม่ สมองมนุษย์มีความสามารถในการแสดงออกที่น่าทึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้สื่อสารด้วยคำพูด แต่มันส่งผ่านอะไรบางอย่าง
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เพราะสไลด์ที่สวยอาจจะไม่ใช่สไลด์ที่ Impact Productive Presentation with AI คือคอร์สเรียนสดออนไลน์ที่จะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอของคุณ ด้วยพลังของ AI tools และวิธีคิดที่จะช่วยสร้างสไลด์ที่ได้ทั้งเร็ว และผลลัพธ์ที่ Impact เหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องนำเสนอบ่อยๆนะครับและอยากใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ Mission Academy คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาคุยกันถึงหนังสือเรื่อง Brain ทำความเข้าใจกับสมองของเรานะฮะว่าสมองเรานั้นทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เราจะได้รู้จักกับมันแบบลึกมากขึ้นนะครับ สมองเราต้องบอกอย่างนี้ว่าสมองเราเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากนะร่างกายเราเนี่ยนะครับมีสมองเนี่ยน้ำหนักประมาณสัก 2% อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าใน 2%นั้นนะมัน ใช้พลังงานถึง 20%เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยจึงเป็นจุดที่ใช้พลังงานเยอะมาก แล้วมันสามารถมีกระแสไฟฟ้านะในสมองนะครับ กระแสไฟฟ้าของสมองเนี่ยสามารถทำให้หลอดไฟ 20 วัตต์ติดได้ ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่พื้นฐานก่อนนะครับ สมองมีน้ำหนักประมาณสัก 3 ปอนด์ก็โลกว่าๆนะครับมันอยู่ในกะโหลกศีรษะของเรามันเป็น center ของทุกอย่างในร่างกายของเรา ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างเช่น ง่ายแต่สำคัญมากคือหายใจ ไปจนถึงการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของเรานะครับตีความสิ่งที่เราเห็นสัมผัสกลิ่นที่เราได้ รวมไปจนถึงความคิดแบบเชิงลึกมากเช่นปรัชญาอะไรแบบนี้ เป็นเวลาหลายศตวรรษที่นักปรัชญาได้คาดเดานะว่าอะไรคือสิ่งที่สร้างความคิดและอารมณ์ของเรานะครับแต่ในช่วงไม่นานมานี้เนี่ยนะครับเทคโนโลยีการถ่ายภาพสมองและการค้นพบใหม่ๆเนี่ยได้เปลี่ยนทฤษฎีต่างๆให้เป็นความเข้าใจอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะมีเครื่องสแกนสมองเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเนื้อเยื่อสมองที่ตายแล้วภายใต้กล้องจุลทรรศน์แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเรามี EEG ถือกำเนิดขึ้นในปี 1920 ที่สามารถแสดงกิจกรรมทางไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ตามด้วย MRI fMRI ที่เปิดเผยว่าสมองส่วนไหนกำลังทำงานอะไรอยู่นะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสมองของเราเนี่ยเป็นการทำงานที่ซับซ้อนมากของกระบวนการทางไฟฟ้าและเคมีนะครับ neurons หรือว่าเซลล์ประสาทในสมองเนี่ยสื่อสารกันผ่านสัญญาณไฟฟ้านะครับสัญญาณนี้วิ่งไปตาม neuron จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยสิ่งที่เรียกว่า neuron transmitter นะครับ neuron transmitter ที่เราคุ้นเคยอยู่อย่างเช่นโดพามีนนะฮะอันนี้ ช่วยเรื่องแรงจูงใจนะครับเซโรโทนินนะครับส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีออกซิทอกซินเป็น neuron ที่ช่วยเรื่องความผูกพันอะไรแบบนี้นะครับ neurotransmitter เป็นภาษาทางเคมีที่มีอิทธิพลต่อทุกอย่าง ตั้งแต่อารมณ์ของคุณไปจนถึงความสามารถในการเรียนรู้และสมาธิของคุณ หนึ่งในพลังที่น่าทึ่งของสมองคือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงครับซึ่งเรียกว่า neuroplasticity หรือว่าความสามารถในการปรับตัวนะครับความสามารถในการปรับตัวนี้เองทำให้วงจรระบบประสาทของคุณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพ และการทำงานเพื่อตอบสนองต่อประสบการณ์ต่างๆ ตั้งแต่ neuron ที่สร้างการเชื่อมต่อใหม่ ไปจนถึงบริเวณที่สมองเติบโตขึ้นหรือว่าหดตัวลงด้วยนะครับในขณะที่การเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนั้นใช้ neuroplasticity บ้างนะครับการปรับโครงสร้างสมองอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมักต้องการความพยายามอย่างเข้มข้น เช่น คนขับแท็กซี่ในลอนดอนที่จำถนนหลายพันสายได้แบบนี้นะฮะหรือว่านักดนตรีที่ฝึกซ้อมดนตรีทุกชั่วโมงเป็นหลายปีเพื่อพัฒนาฝีมือของตัวเอง สมองคุณนั้นไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆ แต่ว่ามันเชื่อมโยงกับร่างกายของคุณแทบทุกอย่างเลยนะครับ การเชื่อมโยงที่ซับซ้อนระหว่างจิตใจและร่างกายเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนในกระบวนการอันหนึ่ง คือการจัดการกับความเครียดหรือว่า stress นะฮะเวลาเราเผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นภัยคุกคามเนี่ยแน่นอนเราเครียดอยู่แล้วใช่ไหมครับสมองของคุณเนี่ยจะประสานงานการตอบสนองแบบหลายขั้นตอนเลยนะครับขั้นแรกนะครับระบบประสาท sympathetic เนี่ยคือ fight or flight จะกระตุ้นถูกกระตุ้นเลยเวลาคุณเจอภัยคุกคามนะฮะจะกระตุ้น fight or flight เลยนะครับแล้วก็ปล่อย norepinephrine นะครับที่เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางของเลือดเนี่ยไปยังกล้ามเนื้อของคุณ ไม่กี่นาทีต่อมานะครับ hypothalamic pituitary adrenal axis เนี่ยจะปล่อยคอร์ติซอลนะครับเพื่อรักษาการตอบสนองต่อความเครียด เมื่ออันตรายผ่านไปเนี่ยระบบ parasympathetic หรือว่า rest and digest ก็จะคืนความสงบให้กับคุณอัตราการเต้นของหัวใจจะช้าลงนะครับและเปิดการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เช่น การย่อยอาหารและระบบภูมิคุ้มกันอีกครั้งหนึ่งเวลาคุณ fight or flight อยู่เนี่ยคุณจะไม่หิวข้าวนะฮะเพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ในหัวของเราเท่านั้นเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับร่างกายเราทางร่างกายนี่คือสาเหตุว่าทำไมการจัดการความเครียดเนี่ยจึงจำเป็นสำคัญมากที่เราต้องทำเป็นนะฮะเพราะมันไม่ได้แค่อยู่ในหัวมันทั้งร่างกายเลย สุดท้ายเนี่ยสมองคุณเนี่ยจะทำงานตามจังหวะชีวภาพที่สามารถช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานประจำวันได้ ยกตัวอย่างเช่นมันมีนิวเคลียสอันหนึ่งนะครับที่อยู่ในไฮโปทาลามัสเนี่ยทำงานเป็นนาฬิกาของคุณ ควบคุมฮอร์โมน เช่นเมลาโทนิน คอร์ติซอลและอินซูลิน ซึ่ง control เรื่องการนอนหลับและตื่น เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราถูกกระตุ้นอินซูลินใกล้เวลานอนมาก เช่นคุณไปกินอะไรก่อนนอนเนี่ยนะฮะคุณก็จะนอนไม่ดี มันจะไปรบกวนอันเนี้ยหรือถ้าคุณไปทำอะไรก็ตามที่คอร์ติซอลคุณเพิ่มก่อนนอนเนี่ยนะครับเช่นสมมุติว่าคุณไปออกกำลังกายหนักๆหัวใจเต้นโซน4โซน5ตอน4ทุ่มแล้วจะนอน5ทุ่มเนี่ยมันก็ไม่หลับอยู่แล้วมันมีอันหนึ่งที่เรียกว่า chronotype chronotype เนี่ยจะเป็นการบอกว่าคุณเป็นคนที่เป็น ตื่นเช้าหรือว่าเป็นนกฮูกนะครับกำหนดได้ว่าช่วงไหนคุณสมาธิดีที่สุด ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนตื่นเช้าเป็น chronotype ของคนตื่นเช้าเนี่ยต้องใช้ทำงานยากๆ หรือว่างานที่มันต้องใช้สมองเยอะเนี่ยตอนเช้านะครับนกฮูกเนี่ยอาจจะดีสุดตอนบ่ายนะไม่ใช่กลางคืนนะครับที่น่าสนใจคืองานสร้างสรรค์ได้ประโยชน์จากการลดลงความยับยั้งทางความคิดคนประเภทที่เป็นคนเช้าเนี่ยนะครับก็ควรจะจัดงานสร้างสรรค์ไว้ในเวลาที่มันเช้าหน่อย คนประเภทเย็นก็ทำเร็วกว่านั้นนะอะไรเงี้ยสำหรับการทำงานนะครับการยกน้ำหนักหรือการวิ่งระยะสั้นเนี่ยนะครับดีได้ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงบ่ายๆจริงๆบ่ายจะดีกว่านิดนึงด้วยซ้ำเพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ยสูงแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนกับพร้อมแล้วนะฮะที่จะตอบสนองต่างๆนะครับการเข้าใจจังหวะตามธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยจัดกิจกรรมต่างๆอย่างมีกลยุทธ์มากขึ้นเอาแบบนี้แล้วกันว่าผมคิดว่าหลักคิดอันหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวเรื่องนี้ก็คือว่าดูพระอาทิตย์นะฮะพระอาทิตย์เป็นยังไงเราใช้ชีวิตแบบนั้น ตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยนะฮะเขาต้องการให้เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวทำงานทำอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับช่วงเช้าก็จะสมาธิดีหน่อยส่วนคนทั่วไป เมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยคือเวลา slow down แล้วแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ควรจะทำหนักมากเวลาใกล้เวลานอน เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยจริง ๆ มันก็มีคน มีความเห็นหลายอย่างแต่ส่วนตัวเนี่ยผมลองมาหมดทุกเวลาแล้วผมรู้สึกว่าก่อนพระอาทิตย์ตกดินดีที่สุดนะฮะเพราะว่า คุณจะได้มีเวลาชิลก่อนที่คุณจะนอนได้นะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ well-being นะฮะคือสมองคุณเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อทุกอย่าง ตั้งแต่ความคิดไปจนถึงการนอน การจัดการอารมณ์ การแก้ปัญหา การเชื่อมโยงกับผู้อื่นนะครับ แต่คุณต้องประเมินนิดหนึ่งว่ามันยังทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ เช่นคุณสามารถโฟกัสหรือว่าจำสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นได้หรือไม่ คุณมีความแหลมคมทางจิตใจมั่นคงทางอารมณ์และมีพลังงานเกือบทุกวันหรือไม่ คุณนอนหลับดีกินอาหารเหมาะสม และมีความเชื่อมโยงทางสังคมหรือไม่หากคุณตอบว่าไม่หลายข้อเนี่ยคุณจะต้องการความช่วยเหลือบ้างนะครับข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดเพื่อรู้สึกดีขึ้นนะครับ เมื่อคุณระบุพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่ามันยังถูกจัดการไม่เรียบร้อยได้แล้วเนี่ย การกระทำเล็กๆที่เป็นเป้าหมายจะช่วยได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณหลับยาก แต่คุณสามารถทำตามกิจวัตรได้ดีเนี่ยนะครับลองเลื่อนเวลานอนให้เร็วขึ้นสัก 20-30 นาที ถ้าคุณรู้สึกแยกตัวจากคนเยอะมากเลยไม่ค่อยอยากจะอยู่กับใคร แต่ว่ามีแรงจูงใจในตัวเองเยอะเนี่ยลองกำหนดกิจกรรมประจำวันสั้นๆ เช่นบังคับให้ตัวเองติดต่อกับเพื่อนสักคนหนึ่งระหว่างวันวันละหนึ่งครั้งหรือว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยนะครับสองเครื่องมือที่ทรงพลังแต่มักถูกมองข้ามในการปรับปรุงการทำงานของสมองคือการนอนหลับและการดื่มน้ำนะครับการขาดน้ำเพียงเล็กน้อยเนี่ยนะครับอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหลงๆลืมๆหรืออะไรแบบนี้ไปได้กฎง่ายๆคือหากคุณปัสสาวะไม่เป็นสีเหลืองอ่อนนี่คือตัวบอกว่าคุณถึงเวลาต้องดื่มน้ำแล้ว การนอนหลับก็สำคัญสุดๆนะครับมันช่วยให้สมองคุณนั้นซ่อมแซมตัวเองจัดเก็บความจำใหม่และควบคุมอารมณ์เมื่อคุณนอนไม่เพียงพอหรือการนอนของคุณไม่สม่ำเสมอความเฉียบคมทางจิตใจและความยืดหยุ่นทางอารมณ์จะได้รับผลกระทบ EQ ตกทันทีเพราะฉะนั้นต้องนอนให้ดีด้วยการเชื่อมโยงทางสังคมก็สำคัญเช่นกันนะครับการสื่อสารทางดิจิทัลอาจจะทดแทนเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่าหลายคนเนี่ยโอ้โหเพื่อนออนไลน์เยอะมากแต่ก็รู้สึกเหงาจริงจังนะครับแล้วก็ความเหงาเป็นปัจจัยร้ายแรงต่อความเสื่อมของสมองด้วยนะมันรบกวนความสมดุลทางอารมณ์นะครับทำให้ความจำแย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จำเป็นต้องมีความเชื่อมโยงทางสังคมจริง ๆ ด้วยนะฮะคุณอาจจะพบว่าเรื่องเล็กๆบางอย่างเนี่ยช่วยได้เยอะมาก เช่น เป็นอาสาสมัคร หรือว่าเจอเพื่อนเก่าบ้าง พวกนี้นะครับช่วยให้สมองคุณดีขึ้นได้มากเสาหลักอันหนึ่งของสุขภาพทางความคิดคือการเคลื่อนไหวนะครับการออกกำลังกายจึงสำคัญมากด้วยเหตุผลนี้ และการเคลื่อนไหวทั้งวันก็สำคัญมากเช่นกัน การออกกำลังกายเนี่ยนะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง เพิ่มระดับ neurotransmitter และส่งเสริมการเจริญเติบโตของ neuron ใหม่ด้วยนะครับกิจกรรมแอโรบิกนะครับวิ่งอะไรพวกนี้นะใช้อากาศใช้ออกซิเจนเยอะๆนะครับวิ่งปั่นจักรยานอะไรพวกนี้นะครับปรับปรุงความจำและความเร็วในการประมวลผล ส่วน strength training นะฮะ weight ต่างๆเนี่ยช่วย executive function การเคลื่อนไหวสั้นๆ แม้การเดินแค่ 10 นาทีก็สามารถสร้างผลความแตกต่างที่ชัดเจนได้ เมื่อเวลาผ่านไปการออกกำลังกายสม่ำเสมอนั้นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองรวมถึงเพิ่มปริมาณ gray matter ในบริเวณที่รับผิดชอบการเรียนรู้และการควบคุมอารมณ์ด้วยนะครับสรุปคือสมองคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้มันปรับตัวตามสิ่งที่คุณทำวิถีชีวิตของคุณและทางเลือกของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่การใส่ใจเรื่องเล็กๆช่วยให้สมองคุณนั้นชัดเจนสงบและแข็งแรงมากขึ้น อีกการหนึ่งคือการจัดการกับเรื่องของ neurological concerns นะครับสมองมนุษย์มีความสามารถในการแสดงออกที่น่าทึ่งนะครับแต่มันไม่ได้สื่อสารด้วยคำพูด แต่มันส่งผ่านอะไรบางอย่าง เช่น ปวดหัวความคิดที่เป็นเมฆหมอกเขาเรียก brain fog นะฮะการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์นะความจำที่แย่ลง สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ สมมติเขาบอกปวดหัวเนี่ยนะฮะทุกคนเคยปวดหัวนะมันเป็นหนึ่งในข้อร้องเรียนนะฮะทางประสาทวิทยาที่พบบ่อยที่สุดนะครับแม้ว่ามันจะยังไม่มีกลไกอย่างแม่นยำที่เป็นที่เข้าใจอย่างเต็มที่แต่หลาย ๆ อาการเกี่ยวข้องกับการขยายหรือหดตัวของหลอดเลือดในสมองนะครับไมเกรนเนี่ยนะฮะเป็นอาการปวดหัวรุนแรงที่เชื่อมโยงกับความไม่สมดุลของ neurotransmitter และการเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนเลือดในสมอง ส่วน tension headache หรือว่าที่เราชอบเรียกว่าอาการปวดหัวจากความเครียดอะใครเคยเครียดมากๆแล้วปวดหัวใช่ไหมนะฮะนั่นแหละอันเนี้ยมักจะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับความตึงของคอท่าทางที่ไม่ดี อาการปวดหัวส่วนใหญ่แม้อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายด้วยตัวมันเอง แต่ถ้าเกิดขึ้นหลังจากการบาดเจ็บหรือหลังจากเหตุการณ์บางอย่าง หรือมาพร้อมกับปัญหาในการพูดการมองเห็นหรือการเคลื่อนไหว อันนี้อันตรายแล้วนะครับ ต้องให้คุณหมอดูทันทีนะครับสมองยังพูดผ่านอารมณ์ด้วยนะซึ่งเชื่อมต่อความสามารถในการโฟกัสมากๆ อารมณ์ของคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อวิธีคิดและสิ่งที่คุณสังเกตเห็นอารมณ์เชิงบวกช่วยทำให้สมองสแกนสิ่งแวดล้อมกว้างและรับรู้ข้อมูลเยอะขึ้นเปิดกว้าง อารมณ์เชิงลบทำให้สมองนั้นโฟกัสแคบลงนะครับแล้วทำให้มีสมาธิยากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงความจริงของเคมีในสมองนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ควบคุมแรงจูงใจและสมาธิ มันเป็นวงจรนะครับอารมณ์แย่ทำให้โฟกัสยากการโฟกัสแย่ก็ทำให้อารมณ์แย่ลงด้วยอย่างเงี้ยจากนั้นก็มี brain fog นะฮะอันนี้คือความขุ่นมัว ความคิดมันจะขุ่นมัวนะครับความจำจะแบบ ไม่สะดุดนะฮะมันตามมาหลังจากการนอนไม่ดี หรือว่าช่วงที่เครียดมากๆ หรือความเหนื่อยล้าทางกาย การขาดน้ำหรือขาดสารอาหารก็สามารถทำให้เกิดอาการ brain fog ได้นะครับหลังๆก็มีคนบอกว่าเฮ้ยลองโควิดเกิดอาการ brain fog ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับวิธีการแก้ brain fog นะ1นอนให้ดีนะครับ2ทำสมาธินะฮะอันนี้คือแบบเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันไม่ไหวจริงๆให้ไปหาหมอนะครับอีกด้านหนึ่งของสเปกตรัมคือการคิดมากเกินไป การคิดที่วนเวียนและความกังวลที่มีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับทำให้สมองไม่ได้พักทำให้สมองทำงานหนักเกินไปเตรียมตรวจจับความคุกคามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันจะทำให้หมดแรงแล้วก็โฟกัสไม่ได้ วิธีการก็คือนะครับทำ cognitive behavioral therapy หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากทำกันก็เอา mindfulness ก่อนก็ได้นะครับการลดคาเฟอีนและปรับปรุงการนอนหลับก็ช่วยเช่นกัน แน่นอนว่าไม่ใช่สัญญาณทุกอย่างจะมาในรูปแบบนี้นะฮะบางอย่างมันมาในรูปแบบของการหลงลืมก็ได้คนที่เริ่มลืมอะไรเล็กน้อยๆตอนแรกเนี่ยนะครับต้องระวังนะลืมว่าเฮ้ยวางกุญแจไว้ไหน หรือว่าเรื่องเล็กๆที่แบบไม่ควรลืมก็ลืมเนี่ยต้องระวังการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจจะบ่งบอกถึงความเครียดที่เกินความเครียดปกตินะฮะอาจจะต้องไปหาหมอ หรือว่าอาจจะต้องไปดูหมอจะบอกว่าเฮ้ยคุณมีปัญหาเรื่องขาดสารอาหาร หรือว่ามีปัญหาเรื่องการเผาผลาญหรือบางคนเนี่ยก็เป็นความไม่สมดุลของฮอร์โมนนะครับโดยเฉพาะช่วง menopause อะไรอย่างนี้นะครับสมองพูดกับคุณตลอดเพียงแต่ว่ามันพูดแบบเนี้ยอีกประเด็นหนึ่งที่เราสนใจหนังสือเล่มนี้นะฮะก็คือว่าสมองเราเนี่ยก่อรูปวิธีที่เราเรียนรู้โฟกัสและตอบสนองต่อโลก แต่ไม่ใช่สมองจะทำงานเหมือนกันหมด ตั้งแต่ความแตกต่างทางการพัฒนาประสาทไปจนถึงการบาดเจ็บ ภูมิทัศน์ของความท้าทายที่เกี่ยวข้องกับสมองและ neurodiversity นั้นกว้างใหญ่และหลากหลายมากยกตัวอย่างสภาวะอย่าง ADHD นะครับทำให้การสนทนาเกี่ยวกับความท้าทายของสมองซับซ้อนยิ่งขึ้น ในด้านหนึ่งเนี่ย ADHD สามารถนำความยากลำบากมาสู่ชีวิตที่แท้จริงได้นะต้องดิ้นรนกับการโฟกัส การจัดการเวลาการจัดการระเบียบ ในอีกด้านหนึ่งผู้ที่มี ADHD มักอธิบายสถานะของ Hyper Focus ทำให้พวกเขานั้นมีความคิดสร้างสรรค์มีความยืดหยุ่น หรือตอบสนองในสถานการณ์พิเศษได้ดีกว่า การถ่ายภาพสมองบริเวณสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความสนใจและแรงจูงใจเนี่ย เช่น prefrontal cortex แล้วก็ dopamine pathway เนี่ยทำงานแตกต่างกันใน ADHD ทุกอย่างอะที่เป็นเรื่องเนี้ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น dyslexia อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเราก็พยายามทำความเข้าใจมันผ่านกระบวนการทางสมองทั้งสิ้นโรคความผิดปกติทางอารมณ์อย่างซึมเศร้าหรือว่าไบโพล่าเนี่ยมีผลต่อผู้คนเยอะมาก ปัจจุบันนี้เรื่อง mental health นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคือบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าใหญ่สุดอันหนึ่งของโลกที่กำลังเจออยู่นะครับคนที่มีสภาวะเหล่านี้เนี่ยมักแสดงการเปลี่ยนแปลงบริเวณสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์การนอนหลับนะครับ circadian rhythm ต่างๆ อาจจะมีอาการรวมถึงการสิ้นหวัง หรือกรณีไบโพล่าเนี่ยมันจะมี2 phase นะ manic phase กับแบบ depressed อะไรเงี้ยแน่นอนว่าพวกนี้เนี่ยเรายังไม่เข้าใจอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็อยู่กับอาการพวกนี้เยอะนะครับที่น่าสนใจคือนักคิดแล้วก็ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่หลายคนในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เวอร์จิเนีย วูฟหรือว่าไมเคิลเฟลป์สเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับความผิดปกติทางอารมณ์ทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าความท้าทายเหล่านี้ได้หลอมรวมกับความสำเร็จของพวกเขาหรือไม่แปลว่ามันมีส่วนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่อง neurodiversity นะครับอีกเรื่องนึงคือ peak performance ของสมองนะครับลองนึกตัวเองเวลาเราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมี flow state นะฮะจิตใจของคุณเนี่ยเข้มแข็งคมชัดเวลาเนี่ยแทบจะไม่เกี่ยวเลยนะมันช้ามากนะครับทุกอย่างดูเข้าที่ไปหมด flow state เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับสามารถฝึกได้นะครับและขับเคลื่อนด้วยวิธีการอันทรงพลังที่เรียกว่า deliberate practice of flow state นะฮะที่ดร. Erickson นะครับได้กลั่นกรองมาเป็นหลักการ 5 ข้อนะฮะประการแรกคือแทนที่จะฝึกในสิ่งที่คุณเก่งอยู่แล้วเนี่ยให้ลองโฟกัสกับจุดอ่อนของคุณ การปรับปรุงมาจากการยืดขีดจำกัดของคุณ การเรียนรู้ข้อผิดพลาดและผลักดันผ่าน comfort zone ของคุณ ประการที่2นี่ครับตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากนะครับเป้าหมายที่คลุมเครือเช่นเล่นเปียโนให้เก่งขึ้นเนี่ยนะฮะไม่ช่วยสมอง แต่เป้าหมายที่ชัดเจนเช่นเราจะเล่นโมซาร์ทอันนี้ให้ได้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสมองคุณชอบ ประการที่3นะฮะฝึกด้วยสมาธิเต็มที่คุณไม่สามารถเพียงแค่ทำซ้ำบางสิ่งอย่างไม่เป็นทางการได้ในขณะที่คุณฟุ้งซ่านคุณจะต้องอยู่ตรงนั้นเต็มที่โดยอุดมคติแล้วเนี่ยสิ่งนี้นำไปสู่ flow state สถานะที่ทักษะคุณเพียงพอที่จะเผชิญความท้าทายทำให้คุณเนี่ยอยู่กับแรงจูงใจได้อย่างเต็มที่นะฮะแล้วโฟกัสด้วยประการที่ 4 คือแสวงหาข้อเสนอแนะที่มีคุณภาพสูงเรียกว่า quality feedback อันที่ 5 คือสร้าง mental model นะครับ mental model น่าสนใจมากมันบอกว่าเวลาสมองคุณเนี่ยเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งชัดมากๆแล้วมันอยู่ในหัวเราเนี่ยนะฮะเราจะคาดการปรับตัวต่างๆเนี่ยนะฮะในการทำงานจริงได้ดีกว่า เมื่อคุณทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคุณมีโอกาสมากขึ้นที่จะสร้าง flow state ได้นะครับเทคนิคทั่วไปเช่น Pomodoro หรือว่าการฝึกสมาธิเนี่ยก็ช่วยได้เช่นกัน อีกการหนึ่งก็คือเรื่องสมาธินะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก แต่ก่อนก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง แต่ตอนนี้ทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พบว่าเอ้ยชีวิตเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับเรื่องการทำสมาธิหรือว่า mindfulness เนี่ยนะฮะช่วยสมองหลายเรื่องหนึ่งในเรื่องที่มีงานวิจัยรองรับก็คือเรื่องการความคิดสร้างสรรค์นะครับนั่นก็เพราะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสมองหลายอย่างนะครับไม่จะเป็น default mode network อันนี้คือช่วงที่คุณแบบเบื่อๆมันจะเข้าสู่โหมดนี้นะครับเวลาเรามีไอเดียใหม่ๆมันจะมาจากช่วงที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจจะมีเช่นเดินอยู่อะไรเงี้ยอีกอันนึงคือ central executive network ของคุณเนี่ยจะทำให้ไอเดียนั้นคมชัดมากขึ้น การเดินการทำสมาธิเดินไม่ต้องฟังอะไรหรือทำสมาธิเนี่ยหรือการแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆเช่นการเดินจุดประกายความคิดที่สดใหม่ขึ้นมาได้นะครับอีกกิจกรรมนี้ก็ดีนะการชมนิทรรศการศิลปะจริงๆต้องบอกว่ากรุงเทพเดี๋ยวนี้มีเยอะแล้วนะครับในกรุงเทพเนี่ยมีเยอะขึ้นนะฮะจากสมัยก่อนเราจะไม่ได้มี art gallery ใหญ่เยอะแยะแต่ว่ามีเล็กๆอ่ะมีเยอะนะครับถ้าจะไปอันใหญ่ก็มีแบบโมก้าอะไรเงี้ยไปเดินดูพวกนี้คือคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกตอนดูเนาะแต่ว่ามันจะประกอบเป็นวัตถุดิบที่ถูกนำมาใช้ภายหลังได้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือความเข้าใจของสมอง ซึ่งผมว่ายิ่งเราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะจัดการกับสิ่งที่ต้องบอกว่าเก่งที่สุดในตัวเราได้มากขึ้นนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ในยุคที่ข้อมูลถาโถมใส่เราทุกวันนะครับเรามักพบกับความรู้สึกเหนื่อยล้า ความคิดก็กระจัดกระจายอยู่ในหัวไม่เป็นทิศเป็นทางนะครับแต่เราเองก็อยากจะกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ ซึ่งปัญหานี้เรียกว่าเกิดกับแทบทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนทำงานแบบผมด้วยนะครับที่เราต้องรับมือกับข้อมูลมากมายในขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จในแต่ละวันเยอะด้วยนะครับผมเองมีหลายบทบาทนะครับทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเป็น podcaster ด้วยเป็น speaker ด้วยเป็นนักเขียนด้วย มีหลายครั้งเลยที่รู้สึกว่าการจัดระเบียบความคิดตัวเองค่อนข้างยากแล้วบางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับแต่ผมพบว่าหนึ่งในวิธีที่จะออกจากความวุ่นวายคือการจัดระเบียบสิ่งที่อยู่ในหัวด้วยการเขียนนั่นเอง นี่คือ The Organized Notes จาก Mission to the Moon นะครับสมุดที่จะช่วยคุณมีพื้นที่ในการจัดระเบียบความคิดตัวเองสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญแล้วก็กลับมาทบทวนได้ภายหลังด้วยนะครับสมุดเล่มนี้เราตั้งใจออกแบบโดยอ้างอิงจากทฤษฎี Cornell Notes นะครับซึ่งจะมีด้วยกัน 4 ส่วนหลักนะครับอันแรกคือช่อง Title นะครับที่เราไว้ตั้งหัวข้อหรือว่าชื่อเรื่องที่ต้องการจดบันทึก ช่อง Keyword เอาไว้จดบันทึกคำสำคัญหรือคำถาม ช่อง Notes ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับเราเอาไว้จดรายละเอียดของเนื้อหานะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ summary ที่เอาไว้สรุปสาระสำคัญแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับแต่ว่าสำหรับ The Organized Notes โดย Mission to the Moon เนี่ยนะครับเราได้เพิ่มส่วนสำคัญขึ้นมาคือ Date กับ Place นะครับที่ช่วยเราจดและจำวันและสถานที่ที่เราเขียนโน้ตต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีกิมมิคเล็กๆในเล่มด้วยนะครับได้แก่หน้า Tips and Tricks นะครับแล้วก็หน้า Brain Dump เอาไว้เขียนคำคิดในหัวออกมาแบบไม่ต้อง structure เลยนะครับแล้วก็มีที่ว่างด้านหลังทั้งแบบเส้นและแบบจุดทำให้คุณสามารถเขียนสิ่งต่างๆได้ตามต้องการนะครับจริงๆต้องบอกว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยออกแบบมาตามที่ผมเองเนี่ยอยากได้สมุดจดดีๆนะฮะไว้จดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันซึ่งมันมีเยอะมากบางวันเนี่ยใช้เป็น10 หน้าเลยนะฮะนี่เป็นสมุดที่ผมตั้งใจทำมากๆเพราะว่าคิดว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนแน่นอนผมเองใช้แบบนี้ตลอดเลยนะครับเราขายในราคา 390 บาทนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางของ Mission to the Moon นะครับหรือว่าสั่งที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ